ดินยุบกลางกรุงถนนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทรุดตัวลึกเกือบ 50 เมตรต้องอพยพคนออกจากพื้นที่ด่วนเพราะเกรงอันตรายบานปลายเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นลงและรถยกของสน.สามเสนและรถของประชาชนตกลงไปในหลุมยุบล่าสุดพบนะครับว่าเกิดจากท่อประปาแตกและตรงจุดนั้นยังอยู่ติดกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติ สิทธิพันธุ์ระบุนะครับว่าดินไหลเข้าไปในอุโมงค์ก่อสร้างบริเวณรอยต่อระหว่างสถานีกับอุโมงค์ที่มีช่องว่างจำนวนมากจนทำให้ถนนทรุดตัวลงมาตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแก้ไขและควบคุมพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนพร้อมเตือนให้ประชาชนที่สัญจรใกล้จุดเกิดเหตุหลีกเลี่ยงเส้นทางและระมัดระวังความปลอดภัยเป็นพิเศษครับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าพื้นที่ก่อสร้างและระบบสาธารณูปโภคในเมืองใหญ่ต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยในอนาคตครับ